สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel ค่ะ วันนี้ก็พบพี่ปอนกับแปมเช่นเคยนะคะ
ครับผมนะไม่เจอกันนานเลย
นะ นานนะ ครึ่งเดือนได้นะคะ
สิบห้าสิบหกวันเลยนะ
ก็นะคะสำหรับวันนี้นะ ที่ห่างหายไปนาน วันนี้กลับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษอีกแล้วนะคะลูกค้าโปรโมชั่นนี้นะคะ จริงๆจัดจัดมาได้หลายวันแล้วเนาะแต่เราเพิ่งมีเวลาได้ถ่ายหนึ่งฝนสองงานนะคะสำหรับวันนี้นะคะมันจะแจกโปรโมชั่นนะคะเหลืออีกสองวันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ก็คือ วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่สิบห้า สิบสี่และสิบห้า สองวันสุดท้ายเท่านั้น โปรที่จะแจกก็คือออกรถเพียงสิบบาท
สิบบาทเท่านั้นนะลูกค้า
สิบบาทจริงๆ
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วยไหม
ใช่ <laughs> คิดดูคิดดูประมวลผลดู
คิดนานเลย โอ้ตายแล้ว
แต่ส่วนใหญ่อะก็คือ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าออกรถคันแรกหรือลูกค้าที่มีรถอยู่แล้วนะคะ ออกรถสิบบาทได้จริงๆค่ะลูกค้า
อ่า
ส่วนใหญ่จะเน้นที่เครดิตของตัวผู้ซื้อและผู้ค้ำนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปชมเป็นคันๆไปแล้วกัน
ขอถามหน่อย
ว่า
เครดิตคนค้ำต้องมีอะไรบ้างเผื่อลูกค้า อ่าเถ้าแก่ใหม่อยากรู้
คนค้ำต้องมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย
อ่า
สมมุติละกัน ค่างวดรถตกอยู่ที่ประมาณอ่าตีไปสัก สองหมื่นแปด สองหมื่นแปด ลูกค้ารถคันแรก เงินเข้าบัญชีจะต้องมากกว่า สองหมื่นแปดพัน นะคะ ส่วนตัวผู้ค้ำเองเงินเข้าบัญชีจะต้องมากกว่า สองหมื่นแปดพัน เช่นกัน แต่คนค้ำใช้ทั้งหมด สองคนด้วยกัน เงินเข้าบัญชีรวมกันต่อเดือน สองคนด้วยกันจะต้องมากกว่า สองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปด
ทั้งผู้ซื้อและผู้ค้ำจะต้องไม่ติด แบล็คลิสต์บูโร
อ่าคุณสมบัติอยู่ประมาณนี้
นะคะ ประมาณนี้อันนี้คือคร่าวๆเลยอ้ออีกสามสำคัญเลยอีกอย่างหนึ่ง หนังสือว่าจ้างงาน
อ่าต้องมาหาจากที่ไหนตัวนี้
กับคนที่เราไปวิ่งงานของเขาแหละเขาสามารถออกให้เราได้นะคะ
นี่นะครับประมาณนี้แหละนะครับ
อันนี้คือคร่าวๆถ้าอยากได้ข้อมูลลึกกว่านี้สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์แปมแล้วก็เบอร์พี่ทิพย์นะคะเบอร์แปมจะเป็นเบอร์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ สอง แปดเบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่นะคะหรือ add ไลน์มาถามกันได้เนาะไลน์ก็จะเป็นไลน์ ไอ ดี นะคะตัว at หนึ่งแปดเจ็ด เค แอล เอ็ม โอ เอช นะคะ
อ่าส่วนของทางเต็นท์เราแค่ ใบบัตรประชาชนใบเดียว
บัตรประชาชนใบเดียวพร้อมกับเงินมัดจำ
อ่านะครับ
เออประมาณนั้นถามว่าเงินมัดจำขั้นต่ำอยู่ที่
ส่วน หนึ่งหมื่นบาท
ใช่แล้ว
อ่าจะสดหรือจะโอนได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่สิบบาทไม่ใช่ร้อยหนึ่งนะ
สิบบาทร้อยหนึ่ง
ไม่ใช่
อาจจะให้เงินสดสิบบาทที่เหลือโอนให้ก็ได้
<laughs> อย่างนั้นก็ได้
นะ
อ่ะสำหรับโปรสิบบาทนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเรา มีคันไหนบ้าง
ที่เข้าโปรนี้
เข้าร่วมโปรใช่อีกสองวันเท่านั้นลูกค้าวันเสาร์ที่สิบสี่และวันอาทิตย์ที่สิบห้าเท่านั้นนะคะไปดูคันแรก
อ่า สุดหล่อเลย
สุดหล่อ สุดหล่อคันนี้ค่ะเข้าร่วมโปรโมชั่นนะคะ เอฟ เอช นะคันนี้เป็นสองเพลาแหนบนะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้
ใช่แล้ว
ราคาเคยแจ้งไปแล้ว
เท่าไหร่น้องแบม
ล้าน เก้าห้า
ล้านเก้าห้า
ปีห้าแปด
สองล้านทอนห้าหมื่น ราคานี้คืออย่างเดิมไหม
เดิม
เดิมนะอย่างเดิมเก็บงานให้นะครับ
เดิมเดิมเลย เก็บให้นิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ ไปไปชมคันที่สองอัน
นี่ คันนี้ล่ะเข้าไหม
อันนี้มันเป็นโปรศูนย์บาทไง
โปรศูนย์บาทโอ้คนละโปรกัน
ไอเนี่ยมันยังเป็นโปรศูนย์บาทอยู่ที่เราใช้กันอะ
เหมาหนักกว่าสิบบาทเด็กทีเนี้ย
แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจรถโปรศูนย์บาทก็คือเหลือคันนี้หนึ่งคันนะคะศูนย์บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้
ยูดีสามเจ็ดศูนย์
สองเท่า
นะ อ่า จี ดับเบิลยู อี นะครับ
ใช่
สุดท้ายคันสุดท้าย
คันสุดท้ายเท่านั้น มาเดินตามมา
มีคันไหนบ้างเนี่ยผ่านมาหลายคันแล้วเนี่ย
เออมาเถอะ
จีเจ็ดไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ซีรีส์เจ็ดไม่ได้ร่วมนะลูกค้า
อ่าไม่รวมนะ
ใช่อ่ะต่อไปค่ะคันนี้เลยคันนี้เป็น สามร้อยแปดสิบสแกนเนียหัวขยันคันนี้เข้าร่วมโปรโมชั่นสิบบาทค่ะ
นี่เก็บงานเพิ่งเสร็จนะ
ค่ะ คันนี้พิเศษ คันนี้เปลี่ยนยางให้แล้ว
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
จำไม่ได้
ราคาจำไม่ได้
จำไม่ได้
<laughs> อ่า
ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้เนาะเอ่อทักไลน์มาแล้วกันเดี๋ยวเราแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนึงนะคะ นะ
เป็นสามแปดศูนย์อ่าช่วงล่าง หน้าแหนบหลังถุงลม
ยกล้อได้
ยกล้อหลังได้เกียร์ออปติคุสตัวแรกนะมีคัต
ใช่แล้ว
นะตัวนี้
ค่ะ
ราคาก็เดี๋ยวสนใจก็ ทักน้องแปมมานะครับ
ใช่แล้วหรือโทรมาถามก็ได้เบอร์แจ้งไปแล้วเนาะสำหรับคันที่สองจะเป็นสแกนเนียหัวม่วงคันนี้ค่ะสามร้อยแปดสิบแรงนี่เลย
ซีรีส์สี่
ใช่
สีอะไรเอ่ยเนี่ย
สีม่วง
สีม่วงนะเราทำสีให้ใหม่นะคันนี้
สีม่วงนะคะ
นี่
สีเด่นมาก
ขาดหมวก ก็เหลือโลโก้ด้านหน้านะ
อืม
นี่ใส่ครบเลย
นี่ตัวนี้นะคะ
ราคาไม่ทราบอีกแล้ว
คันนี้น่าจะประมาณล้านห้าหมื่นหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
แล้วถ้าเหมือนยางใหม่ไหม
คันนี้ยางเดิมค่ะ
อืม
เราหายางสภาพดีให้ยางเส้นไหนไม่ดีนะเดี๋ยวหาให้นะคะมีเยอะมีเยอะ
ครับผม
คันต่อไปคันนี้เป็นวอลโว่นะคะสามร้อยแปดสิบแรงม้า คันนี้ จำราคาไม่ได้พี่ปอน
เกือบทุกคันเลยตัวนี้จำราคาไม่ได้เลย
เปิดมานี่จำราคาไม่ได้เกือบทุกคันแล้วนะแต่คันนี้จำได้แน่นอน อันนี้นะคะเป็นสี่ร้อยแรงสี่ร้อยแรงคันนี้อยู่ที่ล้านสองเก้า คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปี ห้าสอง
ประมาณนี้นะ
ห้าสองนะลูกค้า
อ่านี่ ตัวนี้ก็ใส่ชุดตุ่งชุดแต่งแล้วเคยรีวิวไปแล้วคันนี้นะครับเป็นช่วงล่างถุงลมเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เป็นเกียร์ธรรมดา
คันนี้เปลี่ยนยางให้แล้วนะคะอันนี้เปลี่ยนยางแล้วเรียบร้อย
ครับใส่ชุดตุ่งชุดแต่งไปแล้ว
อืม
ออกสิบบาท
สิบบาท
นะ
คันนี้ร่วมด้วยแต่ว่าติดจองวันนี้แหละ
อ่าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
<laughs> ก็ผ่านมันก็ปล่อยผ่านไป
ครับผม
สำหรับคันนี้ก็สิบบาทได้เหมือนกันนะคะราคา ห้าแสนแปด
ห้าแสนแปดเอาแบบตามสภาพไปเลยนะราคานี้
คันนี้ก็จะเป็น
ปีสี่แปด
ขัดขัดไม่ได้ มันจะต้องเป็นเช็คระบบไฟแอร์ฟิล์มให้นะคะ แล้วก็พ่นดำเก็บสนิมให้พ่นกระทะล้อให้คันนี้นะ
อ่าแบตเตอรี่สภาพดี
ใช่แล้ว
นะครับ ขายตามสภาพไปเลยคันนี้
เก็บเล็ก
ราคาก็เดี๋ยวมาคุยกันที่ด้านเต็นท์เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ เก็บเล็กๆน้อยๆให้นะคันนี้นะ
อ่า
ไปไปแถวนู้น จริงๆอ่ะที่เด็ดก็คือจะเป็นพวกเอ่อฮีโร่หัวลากซีรีส์ห้าร้อย
อ่าฮะ
เพราะว่าเรามีเยอะ
ครับผมซีรีส์ห้าร้อยตัวนี้ก็ทยอยทยอย นะติดจองนะครับแล้วก็
ติดจองไปเยอะละ
ไล่เอาไปเก็บงานนะครับส่วนหนึ่งแล้ว
ใช่ พี่ ฟันหลอ
ดึงไปรถผ่านแล้วก็ต้องดึงออกไป
อ่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปีห้าสามคันนี้ราคาล้านสี่ห้าค่ะ เป็นสามร้อยสี่สิบสี่แรง เดี๋ยวดูยางก่อน คันนี้เป็นราคายางเดิม ซึ่งยางก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เส้นไหนไม่ดี เดี๋ยวจัดการให้
อ่าสิบบาทเอารถสิบบาท
นะ สิบบาท สิบบาท
ซีรีส์ห้าสิบบาทเหมือนกัน
สิบบาท
โปรห้าหมื่นก็ยังอยู่
ถ้า
เลือกเอา
ถ้า ถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าหมดวันอาทิตย์ไปอ่ะ แล้วลูกค้ามาวันจันทร์อ่ะ ก็จะได้เป็นโปรห้าหมื่นเหมือนเดิม
อ๋อสำหรับซีรีส์ห้านะ
ใช่ค่ะ คันนี้เป็นสองหกศูนย์ จริงๆ แถวเนี้ยเรารีวิวไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ
แต่แค่จัดโปรโมชั่นสิบสิบ
อ่าพาเดินดูด้านหลังก็สามร้อยยี่นะ
เฉยๆ นี่ทำยี่
นี่สามร้อยยี่
จะติด
คันนี้ก็สามแปด
ใช่
ล้านห้าหมื่นนะครับตัวแรกนะตัวนี้ตัวแรก
ใช่แล้วใช่แล้ว ปีห้าหนึ่งนะ คันนี้ปีห้าหนึ่ง
อ่า
อ่ะ คันนี้ก็
ตัวนี้ก็สามยี่
อ่า
นี่ทำสีเป็นเทาระโบนะครับ เมกา
สามยี่ใช่ไหม
แทบสามร้อยยี่ ติดเฉยๆให้ดูสวยงาม
จัดการเปลี่ยนให้หน่อย
ให้ดูสวยงามให้เหมือนกับซีรีส์ห้า
หนูว่าสับสนหนูว่าสับสน
ดูได้แค่เซียวนะ นี่ส่วนหนึ่งก็ติดไฟแนนซ์ผ่านติดจองแล้วก็ผ่านไฟแนนซ์แล้วเรียบร้อยทำเก็บนะครับ
อืม แล้วคันนี้เราเข้าเก็บนะคะแต่ว่าคันนี้รู้สึกว่าจะไม่
ครับผม
ตอนที่เขาจองอะโปรห้าหมื่น
ใช่ไหมลูกค้าโปรห้าหมื่นจัดหัวหาง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะครับ อันนี้ก็สามสี่สี่
แล้วก็ ใช่แล้ว
อ่า
แล้วก็มีคันนี้กับคันนี้ คันนี้สามแปดปีห้าเจ็ด อันนี้เลย
ราคา หนึ่งสี่ห้า
ใช่
ยางใหม่ นะครับยางใหม่นะครับ นี่
ยางใหม่ เพราะว่าคันนี้เปลี่ยนยางแล้ว แต่หน้ารถอะอย่างที่แจ้งไว้อะคือแบบว่า พิมพ์ผิดเองแหละ
สามหกล่ะ
สามหกโปรหนึ่งแสนไง
อ๋อสำหรับสำหรับสามหกหัวลากปีทุกปีใช่ไหมโบนแสน
ทุกปีหนึ่งแสน
ฝั่งนี้ก็มีนะครับ
ฝั่งนู้นมีหมดเลย
ฝั่งนี้มีหมดเลยเนี่ยใช่ไหมสามหก ส่วนสองพีเหลือกี่คันตัวนี้
เหลือหนึ่งคันเท่านั้นลูกค้า จะมีคันที่ว่าที่ว่าหนูอ่ะเคยแจ้งว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พื้นด้านซ้ายคนนั่งข้างๆอ่ะ
อ๋อ
มันผุเนาะตรงส่วนเนี้ยหนูทำให้นะ
อ่าเดี๋ยวทำให้
ราคาก็มาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
คันสุดท้าย
คันสุดท้ายอาจจะได้ราคาพิเศษก็ได้นะ นะครับนี่ สแกนเนียล่ะ
สแกนเนียสแกนเนียเนี่ยคือหนูอ่ะ จะถ่ายหลายรอบแล้วสแกนเนียนะคะลูกค้าตอนนี้ให้ใช้เงินออกรถอยู่ที่เป็นโปรโมชั่นนะเอ่อหนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทฟรีค่างวดให้หนึ่งงวด
งวดแรกเลย
งวดแรกเลยค่างวดเนี่ยจะตกอยู่ประมาณเกือบสี่ สี่หมื่นกลางๆได้อยู่
สี่หมื่นกลางๆนะสำหรับค่างวดที่เราจ่ายให้จ่ายให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่างวดงวดแรก
ใช่ งวดแรกนะคะ
นะครับ
อันนี้คือเราทะลุไปได้เลยไหมเพราะว่า
ไปได้
มา
สแกนเนียมีสามหกศูนย์ สี่ร้อยสิบ
สี่ร้อยสิบมีคันเดียว
นี่ไงคันนี้ไงสี่ร้อยสิบ
คันนี้
ช่วงล่างถุงลมเกียร์ออปติคูดนะพอเดียวยกล้อ
อืม
มาโผล่อันนี้บ้างสแกนเนียรู้สึกว่ามีประมาณสัก กี่คันเจ็ดแปดคัน
สามหกอ่ะมีอยู่เก้า สี่หนึ่งศูนย์มีอยู่หนึ่งคัน
อ่าตอนนี้เราจะไปไหนต่อเนี่ย
เนี่ย
ตู้เหรอ
ใช่
ตู้สิบบานหกล้อตู้สิบบานอันนี้ก็สิบบาทเหมือนกันนะ
ทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้ค่ะมีอยู่เจ็ดคันด้วยกัน ออกสิบบาทเท่านั้นลูกค้าอีกสองวันนะคะอีกสองวันเท่านั้นก็คือวันเสาร์ที่สิบสี่และวันอาทิตย์ที่สิบห้าเดือนตุลาคมสองห้าหกหก สิบบาทเท่านั้นค่ะ
สิบบาทสิบบาท
นี่เลยสวยๆ
โหดมากเลยโปรโมชั่นเรา นี่สิบบาท
อันนี้คือเราไม่ต้องดูเยอะนะเพราะว่าเก็บงานมาแล้วเบื้องต้น
ใช่ครับนี่นี่ปีใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะสิบน็อต
ใช่เริ่มที่หกหนึ่งขึ้น
วิกเตอร์ อ่าปีใหม่เลยบิ๊กเกียร์อ่าออโต้คันหนึ่ง นี่ดีนี่คันออโต้
นู้นเหรอ
นี่เกียร์ smooth นี่
อ่านี่ไงนี่ไงมันติดสติ๊กเกอร์ไว้อยู่
นี่คันนี้นี่นี่ อ่านี่เห็นไหมมีคันหนึ่งเกียร์ออโต้นะ
ใช่แล้ว
สภาพสวยงาม
ใช่แล้ว
ส่วน เดก้าสองเจ็ดสามยี่ อันนี้โปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรเหมือนกัน
มีไงหนูลง TikTok ไว้แล้วก็ลงใน Facebook ไว้ แสนห้าหัวหาง
ฮะแสนห้าหัวหางลูกค้า
ใช่แสนห้าหัวหางหางทั้งทั้งที่เป็นหางพื้นเรียบและเป็นหางก้างปลาใช้แค่แสนห้าแต่จะต้องจับคู่กับ
หางอะไร หางอะไร
เดก้าเท่านั้นไม่ว่าจะเป็น
เท่านั้นนะ
สองเจ็ดศูนย์หรือสามยี่
อ่าสองเพาสามเพาได้หมดหรือเปล่า
ใช่ใช่
ยี่ห้ออะไรก็ได้
หางใช่ไหมหางหางใช่ไหม
ฮะ
หางใช่ไหมเออใช่
ไม่ถึงหาง นี่นี่ตอนนี้คือมีเท่าที่เท่าที่เห็นนะ ที่เหลือคือติดจองกำลังไล่ไปเก็บงานเนี่ย
มีอยู่ห้าคันเหลือห้าคันสุดท้าย
ประมาณนี้ครับนี่ ตอนแรกก็เรารีวิวพูดเหลือเยอะเลยตอนแรก
ใช่
หลังจากรีวิวคือ ลูกค้า จับจองกันแล้ว
จับจองไปเยอะ
อ้าวนี่นี่มาใหม่มาใหม่
เออ
วอลโว่ หัวเหลือง สามเจ็ดศูนย์
จำปีไม่ได้แต่จำราคาได้
แถลงแบบคันนี้
หนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้ายางใหม่นะ คันนี้โปรโมชั่นไหม
ไม่ ไม่เข้าโปร
ไม่เข้าโปรอะ
ไม่เข้าโปรแสนเดียวพอ
อ่าอันนี้รถเก่า ดี เอช แอลจำได้
ใช่
เก็บงานเรียบร้อยรอเปลี่ยนยางเก็บงานหรือพวกเช็คระบบไฟให้ นะครับมีคันนี้อีกที่โปรสิบอะ
ลองสุดท้ายที่ยังไม่ท้ายสุด
อะไรเอ่ย
สิบบาท
สิบบาทเลย อ่านี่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 แปดแสนแปดปี
หกห้าร้อยเจ็ดสิบแรง
หกห้า อ่านี่นี่ฟูโซ
และ
ยางใหญ่
และตรงนู้น
คันไหนเอ่ย
หกล้อหกล้อหกล้อมามามา
ต้องเดินหลบๆคันนี้หน่อยนั้นเนี่ย คันนี้หลบๆนิดนึง <laughs> เดี๋ยวพาดูคลิปได้กว่าคันนี้
ใจเย็นๆ
บอกเลยว่าสุดจริงๆคันนี้
<laughs> มา
นะ นี่นี่ อันนี้ก็สิบบาทนะแบม
ใช่แล้วหกล้อดัมนะคะตรงนี้มีจอดอยู่ทั้งหมดห้าคันด้วยกันมีหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงหนึ่งคันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงหนึ่งคันและอีกสามคันตรงนี้จะเป็นสองร้อยสิบแรงทั้งหมดนะคะแล้วก็มีตัวใหม่ล่าสุดคือคันนี้
นี่
นี่เลย
อ่านี่ครับ
ตัวใหม่ล่าสุด
รู้สึกจะรีวิวไปหลายรอบแล้วแหละ
ใช่
ยังโสดนะ
ยังโสดอยู่ค่ะ
มีคันไหนอีกฟูโซ่ล่ะ
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายของคลิปนี้นะคะโปรสิบบาท ฟูโซ่อะจริงๆอะทำโปรไว้แล้วห้าหมื่นบาท ทำโปรไว้ห้าหมื่นบาทแต่ อีกสองวันสุดท้ายเท่านั้น สิบสี่ สิบห้านี้นะคะสิบบาท นี่เลย
สามคัน
มีอยู่สามคันเพราะว่าคันนึงติดจองไปแล้ว
อ่า ใช่ติดจองไปแล้วคันหนึ่ง
ใช่
ฟูโซ่สองแปดศูนย์นะ
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่นใช้ออกรถสิบบาท
สิบบาท เน้นย้ำว่าสิบบาทจนถึงวันที่สิบห้าตุลาสองห้าหกหกเท่านั้นนะคะลูกค้า
อ่า แต่ตอนวันจองต้อง จอง
ขั้นต่ำ
หนึ่งหมื่นบาท
ใช่แล้ว
แต่ถ้าผ่านไฟแนนซ์เรียบร้อย
คืนหมด หนูเก็บไว้แค่สิบบาท
ก็เท่ากับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบ
บาทให้ลูกค้าไปเลย
คืนลูกค้า
เราเอาแค่สิบบาทเท่านั้น
สิบบาท
นะครับได้ค่ากระดาษไหมเนี่ย
ก็ต้องได้แหละก็ได้อยู่แหละเนาะ
<laughs> ค่าปากกาค่ากระดาษค่าค่าปากกา
อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถใช้เงินน้อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ สองวันสุดท้าย มีให้เลือกรถหลายแบบหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากนะคะแวะมาชมรถได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองเนาะ
นี่ ครับผมส่วนวิกเตอร์ด้านหลังล่ะ อันนี้ไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่แต่มันอยู่อีกโปรหนึ่งจำไม่ได้ว่ามันเป็นโปรอะไร
อ่า
เพราะว่ามันเยอะ
ตอนนี้คือโปรมีเยอะมากเลย
<laughs> มีเยอะรถแต่ละรุ่นใช่
ต้องถามนะอ่าต้องมาถามเอาว่ารุ่นไหนรุ่นไหนมีโปรอะไรบ้าง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับนะ คลิป
ก็ ยังไง
คลิปหน้า เราจะรีวิวอะไรให้ดู
ข้างหลังได้ไหม
ข้างหลังเหรอ
ข้างหลังพี่น่ะ
ติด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  มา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 
โอ้ยไหนๆก็ไหนๆก็ถ่ายไปเถอะพ่อคุณ ก่อนปิดคลิปเดี๋ยวถ่ายไปเลยเนี่ย
ให้ดูนิดนึงนะ
ลูกค้าบอกไม่ได้ไหม
สองหมื่น
สาม
สามพันกิโล
สองหมื่นสามพันกิโลปีหกหก
ใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับลูกค้าบอกเลย ดูสิ
ราคาเดี๋ยวหลังไม่นะไม่กล้าแจ้ง
ราคาหลังใหม่นะ
ราคาหลังไม่ลูกค้าท่านใดสนใจ
ให้ดูนิดๆอ่าใครสนใจก็ทักมานะครับ
ทักมา ใช่
บอกเลยว่า น้องป้ายแดงชัดๆคันนี้นะครับเดี๋ยว
ใช่ยางดีด้วยนะ
ถ้าอยากดูคลิปเต็มเดี๋ยวคลิปหน้า รีวิวให้ดู
มันจะไปก่อนเราไหม กลัวอยู่
ต้อง ต้องรีบรีวิวแหละเพราะเราที่แล้วก็ไม่ทัน นะไม่ทัน
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแปมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทำช่องเพิ่มใน TikTok ฝากกดติดตามด้วยเป็นแปมรถบรรทุกนะคะ ติดตามกันเยอะๆ แล้วก็ช่อง Facebook ก็เป็นแปมรถบรรทุกเหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถอยู่ ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองรถเยอะมาก แวะมาชมรถได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ